อืม
ยามแยงครับพี่น้อง ตอนเช้า
ยังล่ะ
ปลาดุก ปลาดุกลง กระปู นี่มื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศได้คักกาแฟลงมากินน้ำพี่น้องยามมื้อเช้าเช้า พยายามผัาแยง กระปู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 ลง ปูกับปลาเข็งพี่น้อง เช้านี้ บรรยากาศหมอก พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ ก็เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแล้วพี่น้องเข้าก็ กลมเหรอ จักหน่อยก็ถอก